สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับกลับมาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ครับผมพาพี่น้องซี่เปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้องเนาะครับผมมา ชมบรรยากาศทาง อำเภอศรีธาตุครับผมครับอำเภอศรีธาตุครับกลับไปได้ หลายเมื่อแล้วครับพี่น้องเนาะครับผมเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้อง FC ครับผม ครับไปเบิ้งไร่ หน่อไม้ฝรั่งครับพี่น้องครับผมไร่หน่อไม้ฝรั่งครับ เพิ่นปลูกไว้ประมาณ 3-4 ไร่กว่าๆครับผมครับ ก็มาเชียร์กันเลยอยากจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้อง FC พร้อมกับนำเสนอแนวทางตัวเลขของ แม่ละเอียดเด้อครับผม เลขแม่ละเอียด ครับพี่น้องครับเป็นที่ทราบกันดีครับผมเลขแม่ละเอียดก็จะมีทั้ง เลขดับบนครับดับบนทุกหลักครับผม แล้วก็เลขเด่นล่างครับพี่น้อง หมวดว่างหันเพิ่นกับดับบน6กับ7ครับเอาอยู่ครับพี่น้องเนาะเลขออก598ครับ สำหรับเด่นล่างของแม่ละเอียดเด้อครับผมเด่นล่างแม่ละเอียด หมวดว่างหันครับพี่น้องเนาะ เพิ่นมีเลขเด่นอยู่4ตัวครับผม ครับ4ตัวมาครบล่างกับว่าได้ครับผมว่างหันเพิ่นให้1789ครับ1789เลขออก79ครับผมครับ กอดข้อกันเลยครับพี่น้องเนาะเลขเด่นของเพิ่นครับเอา จังใดก็ไปรับชมรับฟังเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องครับผม ครับนี่ก็เป็น ไร่หน่อไม้ฝรั่งครับพี่น้องเนาะครับ อยู่บ้านน้องนกเขียนนะครับผมครับเที่ยวพี่น้อง FC อยากไปเบิ่งครับผมบ้านหนองนกเขียน ตำบลหนองนกเขียนครับผมอำเภอศรีธาตุอุดรครับ นี่จะเป็นไร่ที่เพิ่นปลูกไว้ครับ ครับเพิ่งจะเคยเห็นครับพี่น้องเนาะต้นสดๆต้นแท้ๆครับผม นอกะโผล่ออกมาจากดินครับผม ก็เพิ่งจะเคยเห็นแต่ว่าเพิ่นจะเก็บช่วง เช้าๆเด้อครับผมครับ มืดๆเหมือนครับพี่น้องเนาะก่อนที่แจ้งเพิ่นจะมาเก็บครับ นี่ก็เป็น ถือว่าเป็นการทดลองปลูกในพื้นที่ ของภาคอีสานก็ว่าได้ครับผม ครับ นี่ให้พี่น้อง FC เบิ่งบรรยากาศไปก่อนเด้อครับผมก่อนจะไปเบิ่งตัวเลข ดับแม่ละเอียดกับเลขเด่นล่างครับผม ครับ นี่ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับแม่ละเอียด เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่ละเอียดเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ เก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับเบิ่งเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะครับผมเลขไม่น่าลงทุนครับ เลขมักไผมักมั่นครับผมครับมักกะจัดขัดก็ผ่านครับพี่น้องแต่ว่าเลขเด่นล่างว่าหันเพิ่นก็ เข้า เต็มๆเลยครับผมเข้า79ครับ เดี๋ยวจะมี ข้อมูลของเก่าให้พี่น้องเบิ่งพร้อมเด้อครับผม เอาไป รับชมรับฟัง เลขแม่ละเอียดกันเลยครับ ครับพี่น้องครับผมครับมาเบิ่งตัวเลขกันเลยครับพี่น้องเนาะเลขแม่ละเอียดครับว่าหันเพิ่นดับบน6กับ7เอาอยู่ครับพี่น้องครับผม ครับ แล้วก็เด่นล่างนี่แหละครับ4ตัวมาครบ2ตัวล่างครับ1 7 8 9เลขออก79ครับผมครับ แม่ละเอียดเด้อครับพี่น้องครับ เอามาเบิ่งงวดวันที่2พฤษภากันครับผมครับ2พฤษภา ครับ ดับบนทุกหลักครับได้6กับ7ตัวเดิมเด้อครับพี่น้อง6กับ7ตัวเดิมครับเป็นเลขไม่น่าลงทุน ทุกหลักครับผมครับ ว่ากันตามสูตรครับพี่น้องเนาะครับส่วนเด่นล่างเด้อครับพี่น้องเด่นล่างหรือว่ามาครบล่างแม่ละเอียดได้5 6 7 8ครับ5 6 7 8ครับ ระวังด้วยครับผมบางหันเพิ่นดับ7 7มาเกิดล่างครับผม งวดนี้เพิ่นดับ6กับ7ครับพี่น้องเนาะครับ อยู่ล่างกับมี6กับ7คือกัน ระวังให้ดีครับพี่น้องครับเด่นล่าง5 6 7 8ครับ เก่ามาเชียร์บ่ได้ประกบคู่ให้พี่น้อง FC ก็ ลองประกบเอาเด้อครับผม5 6 5 7 5 8 6 7 6 8และ78ครับผมครับ4ตัวมาครบ2ตัวล่างครับ ลองประกบครับพี่น้องเนาะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับผมครับบ่ว่าจะเป็น67หรือว่า57ครับผม นี่แหละครับผม เลขแม่ละเอียด ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับผมแคปหน้าจอไว้ ครับ นี่งวดว่างหันครับพี่น้อง เต็มเต็มครับ นี่แหละครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับ ก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะเลขของ แม่ละเอียดครับผมไม่ว่าจะเป็นเลขดับบนทุกหลักและเด่นล่างครับผม ครับเอามาชม สวนกันต่อเด้อครับผมครับชมบรรยากาศกันต่อครับ เพิ่นจะปลูกอยู่เทิงเนินครับพี่น้องเนาะทางสีฐานนี่จะเป็นเนินหลายครับผมครับ เดิมก็จะเป็น ไฮอ้อยไฮมันล่ะครับผมครับเพิ่นก็เลยแปร สภาพมาเป็น ไร่หน่อไม้ฝรั่งเพิ่นก็ทดลองเบิ่งครับผม เพิ่นก็ไปศึกษาหลายหม่องอยู่ตามที่ได้พูดคุยกันครับผม ครับ นี่แหละครับ เอามาฝากพี่น้อง FC ครับ เพิ่นที่เป็นคลองครับ เป็นแถว เอากะเป็นส่วนหนึ่งครับพี่น้องเนาะที่พี่น้อง FC หลายท่านก็รอคอยครับผมเลขดับบนแม่ละเอียดครับพี่น้องดับไป2ตัวแล้วครับผม แต่ว่าบางหันจะลืมด้วยครับผมเลขเด่นล่างเพิ่นเข่า7เก่าเลยครับผม4ตัวมาครบล่างครับ งวดนี้ก็ลอง พิจารณาครับเพื่อได้โชว์ได้ลาภนำกันครับ เอาไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเลขของแม่ละเอียดครับผม ไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับผม เนี่ยครับพี่น้องครับผมครับ ดับบนทุกหลัก6กับ7ครับผมครับงวดว่าหันเพิ่นไก่6กับ7เอาอยู่ครับพี่น้อง งวดนี้6กับ7ครับ แต่ว่า พูดถึง แรกเดิมที่ครับพี่น้องเนาะ6กับ7ก็ถือว่าเป็นเลข เด่น เป็นเลขเด่นมากครับพี่น้องเนาะครับผมแต่ว่ากับบ่แน่อาจจะไปลงล่างก็ได้ครับ อาจจะลงล่างก็ได้ครับผม6กับ7เพราะว่าอยู่ล่างก็มี5 6 7 8ครับผมเป็นเลขเกิดของแม่เด้อครับผมแม่จะมีทั้งเลขดับและก็เลขเกิดล่างครับผม ครับพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะครับผมเป็นแนวทางเด้อครับผม ชอบ6ชอบ7ก็จัดเด้อครับผมเป็นเพียงแนวทางเป็นเพียงข้อมูล ว่ากันตามสถิติครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับ ถ่ายคลิปนี้เก่ามาแชร์กะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมครับมีโชคมีลาภมีโชคมีชัยครับผมก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับผม ครับนี่ก็ เอาเก็บภาพบรรยากาศครับผมที่ไร่หน่อไม้ฝรั่งครับแถวอำเภอศรีธาตุครับผมครับบ้านหนองนกเขียนครับพี่น้องเอามา ให้พี่น้อง FC เบิ้งเพลินตาไปครับพี่น้องเนาะประกอบกับแนวทางตัวเลขของแม่ละเอียดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีครับผม ถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 67 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ